ลง นับวันนี้ไม่การได้ ครับวันนี้ อากาศเราแสวันนี้ ครับเย็นสบายมาสดนั่งลุกสนามกลางตำบลท่าตรงนี้อีกหนึ่งซึ่งจะแข่งขันรอบเปิดนะก็หาผู้ชนะชิงกันในวันที่ 25 นะครับไม่ว่าจะวอลเลย์บอลชายหญิงนะครับของเยาวชนจนถึงในกีฬายอดนี้ก็มี2คู่เช่นเคยครับที่จะเตะแรกกำลังวางสนามก็สายชัยกับหนองบัว วันนี้อมรยังไงก็ชนะ ไปเรื่อยๆนะครับ เรียกบอกไปเรื่อยในใจน้องนะครับอมร หนองบัวครับปราดไม่ได้ครับ ปราดไม่ได้ ถือว่าเป็นคู่น่าติดตามอีกคู่หนึ่งนะครับบอลทีมหนองบัวทีมสารวีวันนี้นะครับ ผู้จริง นะตอน ชัยป่าทีม สักนะครับก็ ดินป่าตอง ครับกีฬาฟุตบอลตอนแข่งขันซึ่งเป็น เยาวชนนะครับกำลังแข่งขันกันนะครับ
ก็สู้จ่อโคตรยิ้มเนี่ย ตั้งโหนะฮะเนี่ยส่งยูโจนะ นี่ก็เรามา แค่
ผมมาด้วยกับพ่อใจ
ดีกับนักเลง มันมีคนไปส่ง มาหอดีนะอามาไปอยู่ของช้างมันจริงไว้
อันไหนที่ ท่านสาวให้
ลีอามาอยู่ของช้างเดินมาสู่สีมัน
นี่น้องจ้าง
แป๊ะหัวหันตัว
เอาอะไรอ่ะ
มือเตะเลยนะเรามือจับเต็มเลยเราบอกเขาแล้วเรา ก็ลองแป๊ะนะบอกเขาแล้ว โอ้หนูจุดนี้ มัน
นับก่อน
จริงแล้วผมมาผมเลย ดีๆนะในวันเนี้ย
ก็จะตู้ก่อน
ควายแช่ไปเลย
เนี่ย
นะ
แน่แน่ มันการ ที่ปากมันเนี่ยเราก็ได้เราเตะเข้ามา เอาแต่
นั่นแล้ว มาเล่นมาเล่นแล้วมัน มาที่คุณ
ว่ามัวอาชีพมัวส่ง
แต่มันจะลงไปฮือ
ครับอะไรนะครับ
วันนี้ผมก็ได้
อาจารย์เรือหามแล้วนะครับ
มีแน่ผม
กรรมการกับสิ้นนะครับแล้วก็เป็นกรรมการ วันนี้สี่สู่สนามเอกกีฬาทุกทีมนะครับเพื่อเข้ากองเลยประธานในวันนี้นะครับนี่คือ คงจะ เอาไปหลังสองแต่ใหญ่หนึ่งโอ้โหถ้าใช้กินบัวของบัว แต่ทำไม่ ดีบอลปัดนะครับนี่ ครับ
ความ นี้
นี่ครับดูอาจารย์ไม่ดีคนนี้ ที่เป็นทีมนะครับเทพทีมนี้ ตอง จับมือกันได้ทั้งสองท่านแต่ วันนี้พระพิชัยดีลงอีกใน13จากกรกฎ เอกนะครับสมจักรรัตน์ศักดิ์ปัญหานี้ กับการ กีฬาทั้งเพื่อตกลงอย่างและก็ไทยกัน ก็เลือกก่อนนะ ก่อนเลย สบายไม่ร้อนเย็น นะครับสำเร็จและของสารสอนลา13จันทร์นักต่อศักดิ์ลงจันทร์10นะครับนำพงและก็12ประพงเรนมะกอกนะครับหมายเลข5ช่วยนะครับ การลุกโลกหมายเลข7สันติชาวบุญตันและหมายเลข9สุวรรณขัดเรือน นะครับหมายเลข11อานนท์เนตรผาบและหมายเลข8ภูมิ พัฒน์นะครับปู่เงิน ภูมิพัฒน์และก็หมายเลข15ชยากุณมาหมายเลข17นะครับรัฐ ส่วนเรื่องสำรองก็มีมาบินตาอันนี้เป็นเรื่องลายเส้นของทีมสารพิชัยนะครับ ส่วนผู้ปาตองนะครับหมายเลข1ณัฐพงศ์สาปา หมายเลขนะครับสุเมธยะหมายเลข พีรมอากาศหมายเลข7พลทรัพย์สุดาสุนะครับหมายเลขเศรษฐียพัฒน์สุภา และหมาย6ประชัยละแรงหมายเลข3เจษฎากรหมายเลข5เอกพลหลวงหมายเลข บัณฑิตนะครับ และเลข9ขัดเรือเลข14ส่งวงยาครับในส่วนนะครับก็ในการสั่ง เริ่มแล้วเด็ก บอล ตัดบอลพุ่งมา ต่อ